ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับ
ครัวคุณต๋อยมาแล้วจ้า
วันนี้แล้วนะครับ วันนี้แล้วที่เราจะพบกับครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพนะครับวันนี้นะครับจัดยาวไปจนถึงวันที่
ยกทัพ
12 กุมภาพันธ์เลยวันนี้เรามาเจอกันที่เซ็นทรัลศรีราชาลานกิจกรรมชั้น G ครับ
เราจะบอกได้เลยว่าวันนี้เรา3คน
รวม
เสร็จรายการ
ไปแน่นอนไปเลยดิ่งเลย
ไปเลย
ไปปุ๊บเลยไปปุ๊บไปปั๊บเลย
แล้วเจอกันแน่นอนนะครับ
แล้วมันมีอะไรบ้าง
โอ้โหร้านเด็ดร้านดีร้านดังมี3เกาะนะอยู่ในแอเรียเดียวกันเลยคือทะลุนู่นออกนี่ออกนี่มานั่น
ถูก ถูกถูก ถูก
เดินกันให้นัวกันหมด
ตรงลานกิจกรรมเดินกันนะชั้นจีเดินกันให้นัวเลยและที่แน่ๆเราไม่ได้เจอกันปีนะฮะ
แน่นอนเดินได้หมด ใช่
ครับ
นี่เราไปใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวศรีราชา และก็พี่น้อง ใกล้เคียงที่
ภาคตะวันออกของเราทั้งหมดนะฮะ
มาได้หมด
ให้ความกรุณากับเรามาโดยตลอดอย่าลืมนะครับบ่ายนี้ไปเจอกันหน่อยนะผม3คนและตอนนี้ บอกจริงๆนะฮะอยากถ่ายรูปมากไม่รู้เป็นไร
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้เจอกันแบบ
<laughs> ไม่ รู้เป็นไร จริงๆฮะไม่ได้เจอกันมาอย่างนี้นานมากแล้วเพราะฉะนั้นไปเจอกันที่นั่นนะครับแล้วก็จนถึงวันที่
ครับ ครับ
12 กุมภาพันธ์
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับบุกอีกครั้งหนึ่ง เซ็นทรัลศรีราชาลานกิจกรรมชั้นจีนะครับ
เราปรุงสดที่นู่นนะครับผู้ชมครับวัตถุดิบถูกยกไปจากทั่วประเทศ
ถูกถูก
ใช่ใช่
แล้วปรุงอยู่ข้างนอกร้อนๆแล้วก็เสิร์ฟอยู่ด้านในเซ็นทรัลศรีราชาเลยครับ
อ่า
ครับและสำหรับใครก็ตามที่เป็นคอกาแฟวันนี้มีเรื่องราวมาบอกนะครับจริงๆแล้วการเก็บเมล็ดกาแฟเนี่ยสำหรับคนที่กินกาแฟเดี๋ยวนี้คนไม่ได้กินเป็น
นี่
instant กาแฟเยอะแล้วกินกาแฟสดกันแบบนี้
ครับ
ใช่แบบนี้เยอะบางคนมีเครื่องชงเครื่องปรุงเครื่องบดที่
เยอะๆเลย โอ้อย่างดี
เครื่องบด
บ้านเลย
อย่างผมก็มีผมมีเป็น10เครื่องเลย
เลยอะ
อ๋อเหรอฮะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
เครื่องบดเลยครับ
ไม่ใช่เครื่องบดครับเครื่องชงกาแฟผมซื้ออันโน้นซื้อยี่ห้อนี้ซื้อไปซื้อมาโอ้โหทำไปเล่นไปเริ่ม10อัน10 เครื่องจริงครับ
อ๋อ โห เบื่อยังครับ
เบื่อแล้วครับเลยให้เขาไปหมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อโถ่เอ้ยอด
ไม่ใช่ครับผมจะมาบอกเรื่องราวของข้อมูลที่คุณรู้เกี่ยวกับการเก็บเมล็ดกาแฟครับ
อ่า
ครับผมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการเก็บเมล็ดกาแฟในตู้เย็นเป็นไงมันดีไหมอะไรเงี้ยลองมาฟังกันดูนะครับอายุของเมล็ดกาแฟที่ดีเนี่ยจะมีอายุไม่เกิน2เดือนนะฮะนับจากวันผลิตโดยสิ่งที่เป็นตัวทำลายคุณภาพของเมล็ดกาแฟก็คืออากาศความชื้นความร้อนและแสงดังนั้นความเข้าใจที่ว่าการเก็บเมล็ดกาแฟในตู้เย็นเพื่อต้องการให้ความเย็นช่วยยืดอายุของเมล็ดกาแฟเนี่ยจะไม่โดนปัจจัยต่างๆทำลายคุณภาพเมล็ดกาแฟนั้นหากเป็นช่องแช่เย็นปกตินะครับเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงครับ
อ้าว
เนื่องจากว่าเมล็ดกาแฟนั้นไม่ถูกกับความชื้นนะฮะเมื่อนำเมล็ดกาแฟออกจากตู้เย็นจะเกิดเป็นไอน้ำครับ
ไม่ถูก ใช่
ที่เมล็ดกาแฟทำให้การบดและชงเนี่ยมันยาก
อ๋อ
และเมล็ดกาแฟมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นนะครับซึ่งตู้เย็นเป็นแหล่งที่
รวม
รวบรวมของกลิ่นอาหารต่างๆเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการเก็บเมล็ดกาแฟเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าคุณต้องการยืดอายุของเมล็ดกาแฟนานเกินกว่า 2 เดือน ควรเก็บเมล็ดกาแฟในช่องแช่แข็ง ฟังดีๆนะครับ เก็บเมล็ดกาแฟในช่องแช่แข็ง โดยสิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับ เมื่อต้องการแช่แข็งเมล็ดกาแฟมีดังนี้ครับ
หนึ่ง
ควรแบ่งเมล็ดกาแฟเป็นซอง
เล็ก
ขนาดเล็กพอใช้แค่ต่อ1ครั้งครับ
นี่อย่างสมมติตัวอย่างนี่ตัวอย่างนี่
นี่ และก็ต้อง
แบ่งอย่างนี้
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องแพ็คให้อยู่ในซองสุญญากาศ หรือซองที่มิดชิดจนแทบไม่มีอากาศอยู่ด้านในเลย
นี่ ใช่ ง่าย
นะครับ 2 ก่อนนำเมล็ดกาแฟที่แช่แข็งมาใช้นะครับ ให้นำเมล็ดกาแฟเนี่ยมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้
ปกติ
ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ โดยที่ยังไม่เปิดถุงนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดหยดน้ำที่เมล็ดกาแฟครับ
พูดง่ายๆว่าเอาไปแช่เสร็จกว่าจะกินทีต้องรอ 4-5 ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนนะครับ
ใช่ครับ คิดก่อนครับ ข้อที่ 3 นะครับ การนำเมล็ดกาแฟที่แช่แข็งแล้วมาใช้เนี่ยต้องใช้ให้หมดเท่านั้น ไม่ควรนำกลับไปแช่แข็งอีกครั้ง แม้ว่าวิธีการแช่แข็งเนี่ยจะช่วยยืดอายุของเมล็ดกาแฟได้นะครับ แต่ยังทำให้สูญเสียคุณภาพไปบางส่วน เพราะเมื่อนำเมล็ดกาแฟออกจากช่องแช่แข็ง ก็อาจจะสัมผัสกับความชื้นได้บางส่วนอยู่นั่นเองครับ วิธีเก็บรักษาคุณภาพกาแฟที่ดีที่สุดก็คือ ปิดถุงให้สนิท และเก็บในที่แห้งอุณหภูมิห้อง ไม่ถูกแสงแดด เมื่อเปิดถุงกาแฟแล้วก็ควรใช้ให้หมดภายในเวลา 1-2 สัปดาห์ เพราะกาแฟจะมีรสชาติที่ดีที่สุด ภายหลังการคั่วไม่เกิน 1 เดือนเท่านั้นครับ ส่วนกาแฟที่หมดอายุไปแล้วจะขึ้นรา และไม่มีรสชาติของกาแฟหลงเหลืออยู่ครับ
เพราะฉะนั้นการซื้อเมล็ดกาแฟควรจะดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยกินหมดภายในเวลาเท่าไหร่ไม่ควรไปซื้อถุงยักษ์มาแล้วกิน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่หมด
ครับ
ควรจะซื้อถุงเล็กๆถุงที่เป็น100 กรัมก็ได้ 200 กรัมแล้วก็เอาหมดแล้วก็ซื้อใหม่หรือซื้อมาหลายๆถุงก็เรื่องของท่านแต่พอเปิดปุ๊บ1
หมดแล้วก็ซื้อใหม่
สัปดาห์ครับคิดแค่นี้พอ1 สัปดาห์ต้องหมดเขาบอกถึง2
ใช่ครับ
สัปดาห์ก็ไม่อร่อยอยู่ดีฮะ
อืม
1-2 สัปดาห์นี้มันสูงสุดแล้วแต่สำคัญมากๆเลย จำเลยอีกนิดหนึ่งนะว่าอย่าเอาเมล็ดกาแฟไปไว้ในตู้เย็นเปล่าๆเฉยๆเพราะเอาไปไว้ปุ๊บทำไมอะ
ใช่
ชื้น
เหม็นฮะ เหม็นมันดูดฮะมันดูดสิ่งเหม็นทั้งหมดเลยไอตัวเหม็นเลยจะมาอยู่ในมันและอย่าลืมนะครับวันนี้
มันดูดกลิ่นทั้งหมดของตู้เย็นเลย
วันนี้แล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะ
นะนี่เดี๋ยวพอเสร็จนี่เจอกันเลยนะครับที่เซ็นทรัลศรีราชาลานกิจกรรมชั้นจีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับ
12 กุมภาพันธ์เลยนะครับเจอกันครับพี่น้องชาวตะวันออกเชิญเลยครับ
อย่าพลาด
มากันนะครับมากันทุกคน
อย่าพลาดนะครับ มานะมานะมานะตัวเองเราไปกันหมดเลยนะ3 คนวันนี้นะอย่าพลาดนะครัวคุณต๋อย
ใช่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  ยกทัพ
ยกทัพนะตัวเองพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ไข่ครอบครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของพ่อพี่น้องชาวสงขลา
โอ้โหท่านผู้ชมมันมหัศจรรย์จริง
มันอร่อยกว่าที่เราเห็นในตาเยอะ
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย